กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าที่กว้างใหญ่ไพศาลสลับกับเทือกเขาอันยาวไกลสุดลูกหูลูกตาท่ามกลางแสงแดดอันอบอุ่น หมู่ดอกไม้ส่งกลิ่นหอมอบอวลยังมีเจ้ากระต่ายน้อยตัวหนึ่ง ซึ่งคอยเฝ้ารับใช้แม่ผู้แก่ชรา และความสำนึกว่าแม่คือผู้มีพระคุณอันสูงสุด ต๊อก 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 ผมคือกระต่ายน้อย วันนี้ผมจะออกเดินทางไปเก็บผักผลไม้ในป่ามาฝากแม่ ในมือของผมถือตะกร้าพร้อมที่จะออกเดินทางแล้ว ฉันมุ่งสู่ป่าใหญ่ในพงไพรสุดตา มองเห็นนกบนฟ้าในธารามีปลาปู กุ้งกวางกำลังเดินมองเพลิดเพลินได้ความรู้ มาสิเชิญมาดู พวกเราอยู่ในพงไพร ต๊อกต๊อกต๊อกโอ้โห ในป่าช่างมีผลไม้มากมายจริงเลย เก็บไว้ฝากแม่ดีกว่า โอ้โห ตรงนี้มีแอปเปิลด้วย เก็บไปฝากแม่ดีกว่า โอ้โห ทางโน้นมีดอกไม้ด้วย เก็บไปฝากแม่ดีกว่า โอ้โห ดอกไม้ดอกนี้หอมจัง โอ้โห ดอกนี้ก็หอม โอ้โห ตรงนั้นยังมีดอกไม้อีกดอกหนึ่งนี่นา เก็บไปฝากแม่เราดีกว่า โอ้โห ดอกนี้ก็หอมเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ทางโน้นมีบึงใหญ่ด้วย แวะไปดื่มน้ำก่อนดีกว่า โอ้โห สดชื่นจังเลย ในขณะเดียวกันก็มีพญาเหยี่ยวบินผ่านมา ฮ่าฮ่าฮ่าข้าคือพญาเหยี่ยว วันนี้ข้ายังหาอาหารไม่ได้เลย หิวจนไส้จะขาดอยู่แล้ว เอ๊ะนั่นมันอะไรอยู่ริมบึงน่ะ เจ้ากระต่ายน้อยนี่นะ ลาปากแล้วสิเราวันนี้ เจ้าจะต้องกลายเป็นอาหารของข้าแน่ๆ ฮ่าฮ่าฮ่าในขณะเดียวกัน เจ้ากระต่ายน้อยก็รู้สึกผิดปกติ จึงหันมองรอบๆตัว แล้วต้องสะดุ้งตกใจ เมื่อเห็นท่านพญาเหยี่ยวบินเข้ามา เฮ้ยได้โปรดเถอะครับท่านพญาเหยี่ยวอย่าทำร้ายผมเลย ฮ่าฮ่าฮ่าก็ให้เจ้าขอร้องข้าได้ไหมข้าก็ไม่ไว้ชีวิตเจ้าหรอก ไม่ค่ะกินซะดีๆฮ่าฮ่าฮ่า ได้โปรดเถอะครับท่านพญาเหยี่ยว ถ้าท่านจะกินผมผมก็ยอม แต่ผมขอนำตะกร้าผลไม้นี้ กลับไปให้แม่ของผมก่อน เพราะแม่ของผมแก่ชรามากแล้วไม่สามารถหาอาหารเองได้ ได้โปรดเถอะครับท่านพญาเหยี่ยว เอาละเอาละก็ได้ก็ได้เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปเองรีบขึ้นมาบนหลังข้า ท่านพญาเหยี่ยวก็ได้โผบินสู่ท้องฟ้า เอาละเอาละถึงแล้วถึงแล้ว ลงจากหลังข้าได้ คือแม่ครับผมกลับมาแล้ว กลับมาแล้วเหรอลูกอ้าวแล้วลูกพาใครมาน่ะแล้วลูกร้องไห้ทำไมกัน แม่ครับต่อจากนี้ผมคงไม่มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณแม่อีกแล้วแล้วผมต้องกลับไปเป็นอาหารของท่านพญาเหยี่ยว เมื่อท่านพญาเห็นการกระทำเช่นนั้นของเจ้ากระต่ายน้อย จึงกล่าวว่า เอาละเอาละข้าจะไม่กินเจ้าแล้วเจ้ากระต่ายน้อยข้าเห็นความกตัญญูของเจ้าที่มีต่อแม่เจ้าเป็นอิสระแล้วข้าขอตัวก่อนนะ ผมได้กลับมาดูแลแม่แล้ว ผมดีใจมากที่สุดเลยเย้ ต่อจากนั้นมาครอบครัวของเจ้ากระต่ายน้อย ก็ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ที่มีความกตัญญูกตเวที ภัยอันตรายใดๆก็ไม่สามารถทำร้ายบุคคลนั้นได้ ดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายแห่งคนดี ขอบคุณครับ